สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้พ่อเอ๋พามาที่อ่างศิลานะครับ วันนี้เรามาไหว้ศาลเจ้าเขาเรียกว่าตำหนักหนาจาศาสตร์ไทจื้อนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเป็นวัดจีนที่ใหญ่มากบรรยากาศโอ้นี่ตรงนี้จะเป็นตำหนักนาจาซาไทจื้อนะฮะใหญ่มากครับลองเดินเข้ามาดูหน่อยว่าตำหนักนี้เป็นยังไงอลังการครับใหญ่มากๆเลยโอ้โหเป็นตำหนักที่ใหญ่มากๆพ่อเอ๋ไปกราบท่านหน่อยเมื่อกี้เราเข้าไปที่ตำหนักแรกด้านข้างแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปที่ตำหนักใหญ่ด้านบนบรรยากาศของภายในศาลเจ้าโตอลังการน่าเกรงขามมากๆท่านนาจาพ่อเอ๋ไม่รู้ประวัติมากมายแต่รู้ว่าเป็นศาลเจ้าของท่านนาจานะครับถ้าท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดรู้ประวัติก็ฝากแนะนำคอมเมนต์มาหน่อยเนาะอันนี้อยู่ตรงอ่างศิลาเลยนะครับเลยตรงที่เขาขายครกกันเยอะๆขับเลยมานิดเดียวเลยตรงโกอันมานิดเดียวโกอันติ่มซำเมื่อกี้เราขับผ่านร้านโกอันติ่มซำคนเยอะมากไม่กล้าเข้าไปต่อคิวเลย ข้างในท่านเขากำลังปิดปรับปรุงครับเลยไม่เห็นความสวยงามเท่าไหร่เลย เสียดายมากเขากำลังปรับปรุงเตรียมช่วงตรุษจีนแน่ๆเลยนะครับ แต่เราเดินเข้าไปข้างในได้ยังเข้าไปกราบท่านนาจาข้างในได้อยู่ บรรยากาศนี่จีนมากครับมีมังกรอยู่ตามเสาพันอยู่เลยนี่คือเทพเจ้านาจานะครับตรงนี้จะมีเทพเจ้านาจาอยู่หลายปางมากเดี๋ยวเราค่อยๆไล่เดินดูเด็กนะครับนี่ทรงเป็นปางแรกมั้ง แล้วขยับมาเรื่อยๆนะครับนี่ก็เป็นอีกปางหนึ่งอันนี้มีหลายหน้ามีทั้งหมด3หน้าครับเป็นอีกปางหนึ่งของท่าน อันนี้จะเป็นปางใหญ่นะครับปางตรงกลางองค์เทพเจ้านาจาไทจื้อองค์พระจตุรทิพรชัยเทพเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและชัยชนะพระผู้ประสาทพร4ประการคืออายุวรรณสุขภละผู้ใดทำการสักการะบูชาจะอุดมไปด้วยโชคทรัพย์มีชัยชนะไปทั่วทุกสารทิศนี่ก็เป็นอีกปางหนึ่งนะครับก็คือที่เห็นนี่คือเป็นท่านเทพเจ้านาจาแต่มีหลายปางนะครับนี่เรากราบไหว้ท่าน ที่นี่เป็นศาลเจ้าที่น่ามาสักการะบูชามากมีความเป็นจีนที่ดีมากนะครับพ่อเอ๋ขอกราบท่านนาจาก่อนนะครับ ด้านข้างนะครับถ้าที่เห็นนี่ก็เป็นหอกลองนะใครมาทำบุญก็มาตีกลองนะครับให้เทพเทวดาท่านทราบว่าเรามาทำบุญที่นี่แล้วนะครับนี่นะครับเดี๋ยวพ่อเอ๋ขอตีหน่อย อันนี้ท่านเทพเจ้าก็ได้รับทราบแล้วเราเข้ามาทำบุญกัน ในตัวอาคารหลักนะครับจากชั้นที่เราเข้ามาเขาก็มีชั้นบนด้วยนะฮะมีคนขึ้นไปอยู่ชั้นบนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันมานะฮะว่าชั้นบนเป็นยังไงกันบ้าง นอกจากหอกลองแล้วก็จะมีหอระฆังด้วยอันนี้เราก็มาตีระฆังกันพอจะตีระฆังอึ๊บ เราได้ตีทั้งกลองและระฆังกันแล้ว เหนื่อยครับเราขึ้นมาอยู่ชั้นบนสุดของตัวอาคารกันแล้วนะครับก็มีเทพเจ้าให้เรากราบไหว้ บรรยากาศของศาลเจ้าด้านหน้าจะเป็นยังไงมีกระถางธูปใหญ่มาก โอ้โห วิวนี้เรามองเห็นทะเลได้เลยนะครับสวยงามจริงๆครับ อันนี้เราเดินมากันที่อาคารข้างๆนะครับเดินข้ามซอยเล็กๆมาอาคารหนึ่งนะครับเป็นอาคารกลางแจ้งที่ทำบุญนี่ครับบรรยากาศการทำบุญของที่นี่ด้านหลังก็จะมีเทพเจ้านาจาอยู่เหมือนเดิมแล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ ที่เขาจุดธูปจุดเทียนทำบุญกันแล้วมี ใบเซียมซีเสี่ยงโชคกันด้วยครับธูปเทียนเราก็กราบไหว้ขอพรกันจากคำอธิษฐานตรงนี้เลยนะครับ ด้านหน้าชมกันอีกครั้งครับ ชมกันอีกครั้งเต็มๆนะครับสำหรับศาลเจ้านาจาตรงนี้ วันนี้พ่อเอ๋พามาเยี่ยมชมและกราบไหว้นมัสการศาลเจ้านาจาครับ ก็ใคร บูชาท่านนาจาอยู่ใครนับถือท่านนาจาอยู่ก็เรียนเชิญนะครับมาที่ศาลเจ้านาจาแห่งนี้ครับรับรองความอลังการครับสวยงามมากๆโอเควันนี้พ่อเอ๋ขอตัวลาไปก่อนแล้วยังไงก็จะพาไปที่ดีๆที่แสวงบุญกันอีกนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ